ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคุณอยู่กับเจ้าใบน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกแปด นะครับ ตอนนี้ก็ สี่โมงเย็นกับ สามสิบสี่ นาทีนะครับ ก็ค่ำคืนวันนี้ครับ ลีกหลักๆเนี่ยทยอยกลับมาแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนี้คืนวันศุกร์เนี่ยลีกใหญ่ๆเขาก็จะมีคู่หนึ่งห้อยติ่งเอาไว้นะครับ ก็เมื่อเช้านี้เราวิเคราะห์วิจารณ์ในคู่เดี่ยวนะครับของศึกอังกฤษพรีเมียร์ลีกไปแล้วนะครับ ก็ระหว่าง เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านเจอกับเชลซีนะครับ ท่านไหนสนใจรับฟังผมก็วิเคราะห์แปะไว้ที่หน้าช่องแล้วก็สามารถเข้าไปรับชมรับฟังได้ที่ช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ก็อีกสามคู่นะครับ อีกสามคู่ในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นทีมใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ เป็นทีมใหญ่ๆทั้งนั้น โดยเฉพาะใน ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เปิดหัวมานี่ก็เรียกว่าเป็นศึกใหญ่เลยนะครับ เป็นนัดเปิดฤดูกาลนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ ในเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ <coughs> แล้วก็ จะมีของ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอองเช่นะครับ ส่วน <coughs> ไม่อัดนี่ไม่ I love you ครับ พออัดเมื่อไหร่ I love you นั่นเลย ในลาลิก้าสเปนนะครับ ตีสองครึ่งนะเรอัลเบติสจะเตะกับอาราเบสนะครับ <coughs> ก็อากาศเปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆก็ระวังดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับ ผมพูดเยอะพูดมากอ่ะมันก็ เจ็บคอนะครับ เป็นหวัดลงคอนะ คู่แรกเราเริ่มกันที่ลีกนี้เลยนะครับนะอยู่ที่ลาลิก้าสเปนนี่แหละ ตีสองครึ่งนะครับ เรอัลเบติสจะเปิด เปิดบ้านในนามเฉยๆนะครับ วันนี้เตะที่สนามกลางนะครับ จะเจอกับอาราเบสนะครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ คู่นี้เนี่ย เดี๋ยวผมดูข้อมูลให้นะครับ คู่นี้เนี่ยในนัดแรกนะครับ ในนัดแรกเนี่ยปรากฏว่าเรอัลเบติสเนี่ยบุกไปเสมอเอลเช่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในขณะที่ทางฝั่งของอาราเบสเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะเลบันเต้ไป สองหนึ่ง นะครับ เพราะงั้น ฟอร์มก็เรียกว่า ใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกันยังไม่มีทีมใดเพลี่ยงพล้ำพ่ายแพ้นะครับ ทีนี้ราคาวันนี้มันเตะสนามกลางเพื่อนๆ แล้วก็ เขาให้เจ้าบ้านทิปอย่างเรอัลเบติสเนี่ยเป็นต่อครึ่งลูกวัดใจเลยนะครับ เปิดราคามาทีแรกเนี่ยเหมือนราคามันจะพุ่งนะครับ เพราะว่าเปิดมาที่ครึ่งลูกบวกสิบ หนึ่งจุดแปดสอง นะครับ fixed odds เนี่ยก็ทะลุทะลวงมากครับ ทั้ง rate ของเรอัลเบติสเองนะครับ ซึ่งจ่ายต่ำเพียงแค่ หนึ่งจุดแปดสาม แล้วก็จ่ายให้อาราเบสทะลุไปถึง สี่จุดเจ็ดห้า นะครับ ผมเล็งไว้ตั้งแต่ตอนเช้าว่ายังไงราคามันก็ต้องไหลครับ แต่ปรากฏว่าครับ ณ เวลาตอนนี้ตอนเย็นเนี่ยนะครับ ราคาของเบติสไม่ดีครับ น้ำจากบวกสิบเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นลบสิบได้เก้าพอดีครับเรอัลเบติสตอนนี้ต่อครึ่งลูกได้เก้านะครับ แล้วก็ fixed odds เนี่ย ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นย่ำแย่นะ fixed odds ก็ยัง ก็ยังสวยอยู่ครับ การจ่าย rate ให้เรอัลเบติส หนึ่งจุดแปดสาม เป็น หนึ่งจุดแปดห้า เนี่ยก็ไม่กระทบแต่อย่างใดนะครับ ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของบอลครึ่งลูกที่มีโอกาสทำได้นะครับ ในขณะที่ฝั่งของ อาราเบสเนี่ย fixed odds ที่มันสูงทะลุไป สี่กว่าขนาดนี้นะครับ มันมันก็บ่งบอกเลยนะ ว่าอาราเบสมีโอกาสโดนยิงนะครับ มีโอกาสโดนยิง แต่สังเกตดูนะ เพื่อนๆที่ที่ที่เรียกว่าติดตามผมแล้วก็ฟังมาตั้งแต่สตาร์ทฤดูกาลนัดสองนัดในทุกๆลีกเนี่ย ไอ rate ที่มันดูเหมือนว่า เป็นไปตามมาตรฐานเกณฑ์มาตรฐานราคาเนี่ยนะครับ แม่งมักทำไม่ได้ครับ เออมันแปลกตรงนี้นะ เออมันแปลกตรงนี้นะครับ เพราะงั้นวันนี้เรอัลเบติสเนี่ย <laughs> ผมว่าดูมันมีโอกาสเลย เพราะดูเหมือน rate fixed odds มันสวย handicap มันดีนะครับ เออแต่ว่าเนี่ยที่ผ่านๆมาเนี่ยมันมันทำไม่ค่อยได้ตาม rate นะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่เรอัลเบติสเนี่ยห้าสิบเก้าอยู่อาราเบสสี่สิบเอ็ดนะครับ ทีนี้ ถ้าเราไปดูสถิติ นะสถิติการเจอกันของคู่นี้ครับ ต้องบอกว่า ทางฝั่งของ เรอัลเบติสนะครับไม่ง่ายครับ โดยเฉพาะ สองฤดูกาลแล้วนะครับสองเกมละที่เรอัลเบติสเนี่ยขนาดได้เป็นเจ้าบ้านนะยังเอาชนะไม่ได้ครับ วันนี้สนามกลางด้วยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เรอัลเบติสเสมออาราเบส ศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ ปีที่แล้วครับเบติสแพ้อาราเบสไป หนึ่งประตูต่อสาม เลยนะครับ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายเจอกัน สิบ เกมนะครับ เจอกัน สิบ เกมเนี่ยเรอัลเบติสชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม ครับ ก็ ค่อนข้างสูสี เออ ค่อนข้างสูสีนะครับ ดูจากภาพรวมๆเนี่ย ผมว่าวันนี้ อาราเบสดูมีออร่ามาเลย <laughs> เออ อาราเบสดูมีออร่ามาเลย ทีนี้ถ้าเราไปดู เอ่อ ผลของนัดแรกนะครับ ผลของนัดแรกนะครับ จะเห็นว่านะครับ บอลเนี่ยมันสู้กันได้ มันไม่ค่อยมีคู่ไหนขาดเลยนะครับ จะมีคู่ขาดคู่เดียวก็คือคู่ของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาซึ่งบุกไปถล่มมายอร์กา สามศูนย์ นะครับ นอกนั้นเนี่ยผมยังมองว่ามันเป็นบอลที่เกรดสูสีนะครับ ดูเด็ดทีมอย่างอาราเบสก็เอาชนะได้ครับ เลบันเต้เนี่ยเอาชนะได้ครับ สองหนึ่ง เห็นไหม อ่า เอ่อ ดู เอลเช่ก็ยันเรอัลเบติสอยู่นะครับ ผมว่านัดเนี้ยถ้าต้องเลือกนะ ผม ผมเลือกรองอาราเบสนะ ผมมองว่า อาราเบสมันยัง นัดแรกกำลังใจมันดี แล้ววันนี้ก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะมันเป็นสนามกลาง เออ ถ้ามันเป็นบ้านเรอัลเบติสก็ว่าไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพราะงั้นคู่นี้นะครับ ราคาที่ที่ดูแล้วเนี่ย น่าสนใจคือรองอาราเบสที่ครึ่งควบลูก เจ็ดห้า นะครับ อ่า ส่วนราคาที่ ยืนพื้นก็คือรองครึ่งลูกได้เต็มนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่เลือกได้ผมว่าตรงเนี้ยก็เซฟไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ โอกาสที่เรอัลเบติสจะไล่ถล่มอาราเบสผมว่าน้อยนะ เออ ผมว่าน้อยด้วยบอลมันเพิ่งเริ่มออกสตาร์ทฤดูกาลด้วย แล้วก็ ต่างฝ่ายก็ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะ อีกทั้งกำลังใจของทีมเยือนอย่างอาราเบสจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูในเรื่องของเรทราคาของนัดแรกนะครับ เรทราคาของนัดแรกเนี่ย มีไหมบอลที่ต่อครึ่งลูกนะครับ เซลตาบิโก้ไง เซลตาบิโก้ผมก็ให้ก็โดนเนี่ยเนี่ยเรทมันเหมือนจะได้มันไม่ได้เห็นไหม เออแล้วก็ ครึ่งลูกวัดใจด้วยวันนั้นนะเจอกับเกตาเฟ่เหมือนหมูเลยแต่ไม่ได้ครับเนี่ยเรทผ่านทุกตัวสวยคลิกครับไม่ผ่านครับไม่ได้นะครับ อ่า แล้วก็ ก็มีอยู่คู่เดียวนั่นนะที่ที่ราคามัน ทรงๆเนี้ยนะครับเพราะงั้นคู่นี้นะครับคู่นี้ขอ ลองทีมเยือนอาราเบสที่ราคาครึ่งควบลูก เจ็ดห้า นะครับหรือครึ่งลูกได้เต็มนะครับยูอาราเบสครับลองดูครับเพื่อนๆตีสองครึ่งใน สเปนลาลิก้าค่ำคืนวันศุกร์นะครับ <coughs> ทีนี้ ไปคู่ที่สองครับคู่ที่สองเนี่ย เป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับออกสตาร์ทนัดที่สองครับนะก็ เอาปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับมาเป็นตัวเปิดหัวในนัดที่สองครับ ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า ปารีสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอองเช่นะครับ ราคาเนี่ยขาดนะครับแต่ว่าข้อสังเกตนิดหนึ่งเออสังเกตนิดนึงคืออะไรครับ อองเช่เนี่ย นัดแรกนะครับนัดแรกเนี่ยพวกเขาสามารถ เอาชนะน้อง <laughs> น้องของแซงแชแมงไปแล้วนะครับ เพราะว่าอองเช่เปิดบ้านเอาชนะปารีส เอฟ ซี นะครับ ซึ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ ก็วันนั้นอองเช่เหลือ สิบ คนก็สามารถเฉือนชนะปารีสไป หนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้มาเจอปารีสตัวพี่นะครับ <laughs> ดูว่าจะน็อกทั้งพี่ทั้งน้องได้หรือเปล่านะครับ ในขณะที่ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ บุกไปเอาชนะน้องได้แค่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไม่เพียงพอต่อเลทที่เป็นต่อวันนั้นนะลูกครึ่งควบสองนะครับ ปารีสทำไม่ได้นะครับ ปารีสทำไม่ได้นะ วันนี้ต่อแพงอีก เออ แพงมากด้วยนะครับ ไม่ใช่แพงธรรมดานะครับ ปารีสเปิดมายืนที่ สอง ลูกครึ่งควบสาม ขาว แปดห้า นะครับ ทำท่าจะไป สาม ลูกไม่ไปครับ ถอยลงมาเหลือ เอ่อ น้ำ หนึ่งจุดเก้าสอง ก็คือลบสิบนะครับ โอ้ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเนี่ยก็อยู่ที่ปารีส ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อองเช่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้ปารีสเอาตรงๆอ่ะ พวกเขาได้เล่นในบ้านนะ แล้วก็เรียกได้ว่า นัดแรกก็เสียรังวัดพอดูครับ เพราะเล่นเนี่ยเล่นไม่ได้เป็นต่อเหมือนราคาเลยนะครับ แต่วันนี้ผมว่าทั้งบรรดาสตาฟโค้ชทั้งทางนักนักเตะเนี่ย ผมว่าน่าจะเน้นมากครับ เพราะเล่นต่อหน้าแฟนบอลในบ้านของตัวเอง ในนัดเปิดฤดูกาลน่ะ เล่นในบ้านเป็นนัดเปิดใช่ไหมล่ะ เออ ก็จุดนี้นะครับ น่าจะทำให้ปารีสค่อนข้างฮึกเหิมนะ แต่ทีนี้ ถ้าไปดูสถิติการเจอกันต้องบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ <laughs> ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงสามารถเอาชนะอองเช่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นับกันเฉพาะในลีกเอิงเนี่ย เจอกันมา เก้า เกมนะครับ ปารีสชนะรวดทั้ง เก้า เกมนะครับ ชนะรวดทั้ง เก้า เกม แต่นะครับ อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ เพราะว่า สาม ครั้งล่าสุดที่เปิดบ้านเจอกับอองเช่ไม่เคยชนะขาดเลยนะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เอาชนะไป สองหนึ่ง สองพันยี่สิบสาม เอาชนะไป สองศูนย์ นะครับ แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วก็เฉือนชนะได้แค่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ เออ โดย สอง ครั้งล่าสุดเนี่ย เป็นต่อ สอง ลูกครึ่งนะครับ แต่ยิงได้แค่เม็ดหนึ่ง ยิงได้แค่ สอง เม็ดนะครับ ราคาวันนี้ต่อแพงกว่า ต่อแพงกว่าอีกนะครับ เออ ต่อแพงกว่าอีก น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ <laughs> ทีเนี้ยในชัยชนะทั้ง เก้า เกมเนี่ย ถ้าเราบอกว่าต้องเอาช่วงห่าง สาม ประตูนะครับ ต้องเอาช่วงห่าง สาม ประตู ทำได้แค่ สาม ครั้งเท่านั้นนะครับ คือชนะ ห้าหนึ่ง ในปี สองพันสิบหก นู่นเลยนะครับ แล้วก็ชนะ สี่ศูนย์ ในปี สองพันสิบเก้า ชนะ หกหนึ่ง ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็มีแค่ สาม ครั้ง น่าจะเป็นช่วงที่มี เอ่อ เมสซี่นะครับ ใช่ไหม มีเมสซี่ มีเนย์มาร์ อ่า พวกเนี้ยนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเลยนะ เออ แล้วก็ราคาเนี่ยผมมองว่ามัน มันแพง แพง เวอร์ไหม เออ แพงเวอร์ไหม มันต้องวัดใจอ่ะเพื่อนๆ เพราะว่าไอ้อองเช่อ่ะ ผมว่ามัน มันมาวันนี้มัน มันก็อุดแหละนะครับ มันก็อุดแหละ มัน มันวัดกันที่ปารีสว่ามันจะ ไล่ถล่มได้หรือเปล่า เท่านั้นเองอ่ะ อืม ซึ่ง ผมมองว่าวันนี้ <laughs> อองเช่เนี่ยมันอาจจะยันอยู่นะ คือจริงๆเนี่ย ราคาเนี่ยสามลูกเจ็ดห้าดูดิสองลูกครึ่งควบสามได้ เก้าหกใช่ไหม เออ ปารีสอาจจะเป็นทีมที่ขวัญใจหลายๆคน ซึ่งออกสตาร์ทสองนัด แล้วพาเจ๊งทั้งสองนัดก็ได้นะครับ นัดแรกก็พาโดนไปแล้วครับ นัดนี้เนี่ย เอ่อ นักลงทุนก็มองว่าเฮ้ยปารีสน่าจะเอาคืนให้ได้นะครับ แต่ว่าผม ผมว่ามัน น่าจะเหนื่อยนะ ลองกัดฟันลองอองเช่ดูนะครับ ถ้าใครชอบนะ ไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ อันนี้เราวิเคราะห์ตาม ตามเนื้อหาเลยนะครับ เพราะว่า โดยสถิติก็ด้วยครับ มันก็ไม่ได้เด็ดขาดถึงแม้จะชนะทั้งเก้าเกมรวดอะแต่ว่า นับจริงๆมันที่กินเลทราคาขนาดต้องยิงสามเม็ดเนี่ยมันมีแค่ สามเกมจากเก้าเกมนะ อีกหกเกมเนี่ยไม่ขาดนะครับ เพราะงั้นคู่นี้ผมขอกัดฟันไปที่อองเช่ครับ <laughs> สามลูกเจ็ดห้าเนี่ยอะนะครับ แล้วก็จะมีสองครึ่งควบสามได้เก้าหกครับเนี่ยมีสองราคาเนี้ยนะครับ เพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับว่าใครที่คิดว่าเฮ้ยนะ ปารีสแม่ง วันนี้ติดเทอร์โบติดจรวดติดขีปนาวุธแน่นอนอ่ะก็ลองดูนะครับก็ลองดูนะอันนี้มันอยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับอ่าไม่มีใคร อ่า มองเห็นอนาคตหรอกเราก็ว่าไปตามข้อมูลที่เรามีนะนะครับแต่ว่าวันนี้ผมผมชอบอองเช่แล้วกันนะครับผมชอบอองเช่แล้วกัน นะอ่ะ สองคู่ผ่านไปนะครับ คู่ที่สามเนี่ย <coughs> เป็น บุนเดสลีกาเยอรมันนัดเปิดฤดูกาลนะครับก็เตะเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ ก็ไลป์ซิกเนี่ยรู้สึกว่าก็เพิ่งจะเสีย เชสโก้ใช่ไหมให้กับปีศาจแดงแมนยูไปนะครับ บาเยิร์นก็ต่อแพงครับวันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับ ราคาตอนนี้สองลูกเต็มเต็มลบสิบนะครับ ก็สตาร์ทมาที่ลูกครึ่งควบสองขาวแปดเจ็ดนะครับก่อนที่จะขยับพวเดียวไปสองลูกเก้าสองเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนตอนนี้อยู่บาเยิร์นห้าสิบหกอยู่ไลป์ซิกสี่สิบสี่นะครับ ก็เอาจริงๆอ่ะบาเยิร์นได้เล่นในบ้านด้วยแล้วก็เป็นนัดเปิดฤดูกาลก็แน่นอนว่าเต็มที่เต็มเหนียวนะครับแต่อย่าลืมว่า มันคือนัดแรกนะครับจริงอยู่ครับได้เปรียบทุกอย่างแต่ว่า ระบบเอ่ยนักเตะเอ่ย แผนการเล่นเอ่ยมันยังผมว่ามันยังไม่ ยังไม่จูนกันเต็มที่นะแล้วมันมันมันต่อแพงมากนะครับซึ่ง หลายท่านก็อาจจะมองว่าเฮ้ยนะ วันนี้บอลต่อต้องมาทุกตัวใช่ไหมแต่ผมมองว่าเฮ้ย วันนี้มันเสียวที่บอลต่อจะไม่มา <laughs> ใช่ไหมสองทัศนะที่เราให้ไปเนี่ยคือลองทั้งสองตัวแล้วนะตัวนี้เนี่ย เอ่อถ้าเราไปดูกันที่สถิติการเจอกันนะครับสถิติการเจอกันเนี่ย เอ่อฤดูกาลที่แล้วอ่ะบาเยิร์นถล่ม ห้าหนึ่ง ก็จริงนะครับต่อสองลูกนี่แหละนะครับถล่ม ห้าหนึ่ง เนี่ย เอ่อแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ มันไม่ได้เลยครับ ในราคาขนาดนี้นะครับ ถ้าต้องย้อนไปที่บาเยิร์นเอาชนะไลป์ซิกแบบขาดๆเลยอ่ะ ต้องย้อนไปถึง สองพันสิบหก นะครับบาเยิร์นเอาชนะ สามศูนย์ นะครับแต่วันนั้นไลป์ซิกก็เหลือสิบคนยังยิงได้สามเม็ดเองนะ หลังจากนั้นเป็นต้นมาไม่มีอีกเลยครับไม่มีอีกเลยครับมามีฤดูกาลที่แล้วที่ชนะ ห้าหนึ่ง อ่ะ เออวันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับถึงแม้ดูเหมือนว่า อาร์ บี ไลป์ซิกมันจะอาวุธหนักๆจะถูกขายออกไปนะครับแต่ว่า เออผมมองว่ามันเป็นนัดเปิดฤดูอะแล้วก็ ราคาเนี่ย ยังเชื่อว่าต่างฝ่ายก็ เล่นไปตามเกมเล่นทุ่มเทกันทั้งคู่แหละเพราะว่ามันลงเล่นในลีกเป็นนัดแรกอะใช่ไหม เพราะงั้นเนี่ยการต่อแบบมโหฬารอย่างเงี้ยผมว่า น่าลอง อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับ <coughs> บาเยิร์นเนี่ยมี เนี่ยน่าลองที่สองลูกควบ เจ็ดหก นะครับแล้วก็ สองลูก เก้าเจ็ด ผมมองว่านะ เออเนี่ยตามสถิติเลยครับทั้งคู่ไอ้ ปารีสกับอองเช่แล้วก็บาเยิร์นกับไลป์ซิกเนี่ยโดยสถิติ บอลที่เป็นต่อมัน ทั้งปารีสแล้วก็บาเยิร์นมัน มันไม่ได้เหนือแบบ ชนิดเจอกันแล้วมันต้องกระจายอ่ะเอออันเนี้ยนะ แล้วก็มันเป็น บอลคู่เดียว ของค่ำคืนวันศุกร์ด้วยอย่าลืมว่า มักจะมีปัญหาไอ้บอลคู่เดียวบอลกระแสแรงบอลที่มันแบบตัวใหญ่อย่างเงี้ยนะครับก็ลองดูครับเพื่อนๆนะถ้าใครยังยืนยันชอบบอลต่อก็ไม่มีปัญหาครับ แต่ละคนแต่ละมุมมองนะแต่ผมก็มองว่ามัน ด้วยสถิติก็ด้วยนะครับด้วยเป็นนัดที่สำคัญก็ด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะมีกุ๊กกิ๊กตุ๊กติ๊กกันก็ได้นะครับเอออ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับสามคู่หลักๆนะครับ อ่าอยู่ในคลิปนี้นะครับแต่ว่าถ้านับกันทั้งสี่คู่ของค่ำคืนวันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเออเรียบร้อยหมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เวสต์แฮมกับเชลซีนะครับวิเคราะห์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เรียลเบติสอาราเบสเรียบร้อยไปแล้วนะครับ บาเยิร์นกับ อาร์ บี ไลป์ซิกเรียบร้อยไปแล้วนะครับ แล้วก็ปิดท้ายเนี่ย ปารีสกับอองเช่ก็เรียบร้อยครับสี่คู่หลักนะครับเดี๋ยวผมดูว่า มันมีลีกรองลงทางการแข่งขันเนี่ยมันมัน มันได้ไหมนะครับถ้าได้เดี๋ยวจะพยายามอัดลงให้นะครับนะ อ่ะประมาณนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันมาแนะนำกันได้นะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกันนะครับผ่านการ สมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะรายเดือนนะครับก็สามารถแอดไลน์มาร่วมด้วยช่วยกันสมัครกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ที เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ขอให้ท่านโชคดีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ